ใบงานที่1นะคะเรื่องกระบวนการประชาธิปไตย วันนี้นะคะมี2ตอนนะคะ ตอนที่1คำชี้แจงให้นักเรียนยกตัวอย่างบทบาทหน้าที่สมาชิกในโรงเรียนและชุมชนที่พึงปฏิบัติมา4อย่างนะคะ ตอนที่2คือให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบข้อความที่เป็นกิจกรรมตามกระบวนประชาธิปไตย เดี๋ยวเราไปเรียนเนื้อหานะคะ แล้วก็มาร่วมทำใบงานด้วยกันนะคะ ไปเลยค่ะ
ความหมายของ ประชาธิปไตยนะคะ ด้านการปกครองเป็นระบอบการปกครองที่ถือมติปวงชนเป็นใหญ่ และถือเสียงข้างมากเป็นใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของสิทธิเสรีภาพและก็หน้าที่กันค่ะ สิทธินะคะหมายถึงอำนาจอันชอบธรรม เช่น บุคคลมีสิทธิตามรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญก็คือกฎหมายที่ เป็นกฎหมายที่ ใหญ่ที่สุดนะคะ อำนาจที่กฎหมายรับรองให้กระทำการใดๆโดยสุจริตได้อย่างอิสระ แต่ต้องไม่กระทบกระเทือนถึงสิทธิของบุคคลอื่น เช่น สิทธิในการซื้อขายสินค้าและบริการโดยไม่ผิดกฎหมาย เราสามารถจะขายสินค้าใดก็ได้นะคะ เช่น ขายพืชผักขายเสื้อผ้า แต่ต้องไม่ผิดกฎหมาย คือไม่ไปเอาเสื้อผ้าลายของคนอื่นมานะคะ แล้วก็มานำมาผลิตเป็นของของเรานะคะ ซึ่งอันนี้เป็นการละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะคะ เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นนั่นเอง ต่อมานะคะ สิทธิในการดูแลสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นนะคะ ก็เป็นสิทธิของเรา ที่เราจะทำได้โดยอิสระนะคะ และนักเรียนคิดว่านักเรียนมีสิทธิอะไรบ้างคะ ด้านเสรีภาพนะคะ ความสามารถที่จะกระทำการใดๆ ได้ตามที่ตนปรารถนาโดยไม่มีอุปสรรคขัดขวาง โดยไม่ไปละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น และไม่ขัดต่อกฎระเบียบและก็กฎหมาย เช่นเราทุกคนนะคะ มีสิทธิ์จะพูดอะไรก็ได้นะคะ โดยที่ไม่ไปกระทบกับผู้อื่น หรือไปทำให้ผู้อื่นเสียหาย ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิของผู้อื่น ก็มีข้อกฎหมายนะคะ บังคับไว้ว่าถ้าเกิดว่านักเรียนไปพูดอะไรที่ไปใส่ร้ายคนอื่น หรือว่า ไปพูดที่ทำให้คนอื่นเสียหายจะเป็นการ ดูหมิ่นซึ่งหน้าค่ะ ซึ่งจะต้องได้รับโทษนะคะ ต่อมาเสรีภาพในการนับถือศาสนานะคะ กฎหมาย ได้เขียนไว้ว่าคนไทยจะนับถือศาสนาอะไรก็ได้ เช่นศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ อิสลามนะคะ ไม่มีใครที่จะ มา บังคับเราให้นับถือศาสนา ใดก็ตามนะคะ เพราะว่าเรานั้นสามารถกระทำการใดๆก็ตามที่ตนปรารถนานะคะ โดยไม่ไปละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นค่ะ ต่อมาหน้าที่นะคะ หน้าที่คือการเป็นพลเมืองที่ดีนะคะ คือภาวะที่บุคคลต้องกระทำหรืองดเว้นกระทำตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะคะ ข้อแรกเลยก็คือ เรามีหน้าที่ในการเคารพกฎหมายและก็ปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมืองนะคะ และมีหน้าที่เสียภาษีอากรตามกฎหมายนะคะ ภาษีที่เราเสียไปเนี่ยจะนำไปใช้เพื่อพัฒนาประเทศ และถ้าเกิดว่าเราละเว้นหรือว่าหลีกเลี่ยงเนี่ยประเทศก็จะไม่เกิดการพัฒนา โดยภาษีเนี่ยจะนำไปใช้ทำอะไรบ้าง ก็จะใช้สร้างสาธารณประโยชน์ เช่นถนนสะพานข้าม แม่น้ำใช่ไหมคะ มีอะไรอีก มีไฟ ที่ติดตามริมทางใช่ไหมคะ เพื่อให้เราขับรถสัญจรได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ หน้าที่ที่จะได้รับการศึกษาภาคบังคับนะคะ นักเรียนต้องจบการศึกษาภาคบังคับนะคะ ก็คือวุฒิม.6 นั่นเอง ต่อมาหน้าที่ในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยสุจริตนะคะ การเลือกตั้งนั้นเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน เมื่ออายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ และนักเรียนมีหน้าที่อะไรบ้างคะ หน้าที่ของนักเรียนนะคะ ก็จะต้องได้รับการศึกษาภาคบังคับใช่ไหมคะ และถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามผู้ปกครองก็จะได้รับโทษ ต่อมานะคะ สิทธิ์ในการ ทำตามกฎหมายนะคะ เช่น กฎหมายจราจรนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนขับรถเนี่ย นักเรียนก็จะต้องสวมหมวกกันน็อกนะคะ แล้วก็ดูสัญญาณไฟจราจร เปิดไฟท้ายเมื่อต้องการจะเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวานะคะ ต่อมานะคะ หลักการของประชาธิปไตยนะคะ มีหลักการของความเสมอภาคนะคะ ไม่ว่าจะรวย จนนะคะ ทุกคนก็จะได้รับ ความเสมอภาคการเข้าใช้บริการเท่าๆกันนะคะ ต่อมาการมีส่วนร่วม โดยบทบาทและหน้าที่นะคะ บทบาทหน้าที่นะคะ เช่นเป็นครูก็มีหน้าที่สั่งสอนอบรม คุณธรรมจริยธรรมให้นักเรียนนะคะ เป็นคุณพ่อก็จะต้องมีหน้าที่ออกไปทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวใช่ไหมคะ ต่อมาการเคารพการแสดงความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ ก็คือการที่เรานั้นทุกคนนั้นมี1สิทธิ์1เสียงเท่ากันนะคะ มีทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ หรือแม้กระทั่งว่าเรามีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ เราก็จะต้องมีการมาพูดคุยนะคะ แล้วก็ยึดเสียง ส่วนใหญ่นะคะ จึง ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประชาธิปไตยพร้อมกับยอมรับกติกาของเสียงส่วนใหญ่ค่ะ ต่อมานะคะ ประชาธิปไตยด้านการดำเนินชีวิตนะคะ ประชาธิปไตยเป็นวิถีการดำเนินชีวิตที่มีเป้าหมาย เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในสังคมนะคะ เช่น การแสดงความคิดเห็นและการตัดสินใจโดยใช้เหตุผลค่ะ การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎเกณฑ์ของสังคม และก็ร่วมกันรับผิดชอบ จากภาพนะคะ เป็นการปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชนนะคะ เช่นการจราจรนะคะ คนขับรถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะคะ ก็จะต้องสวมหมวกกันน็อกใช่ไหมคะ มีป้ายทะเบียน มีภาษีรถนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเป็นนักเรียนก็จะต้อง เวลาข้ามถนนก็จะต้องข้ามทางม้าลายนะคะ แล้วก็ดูสัญญาณไฟจราจรนะคะ บทบาทหน้าที่ของการเป็นสมาชิกในชุมชนนะคะ ก็คือเราจะเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนนะคะ จากรูปภาพนี้ หนึ่ง เป็นภาพของการ มาประชุมนะคะ ขอความคิดเห็นของผู้คนในชุมชน เพื่อนำมาพัฒนาหมู่บ้าน เช่นอาจจะมีงบลงมาที่หมู่บ้าน แล้วก็ทุกคนก็มาร่วมกัน ประชุมให้ความคิดเห็นว่าเราจะนำเงินอันเนี้ยไปทำอะไรนะคะ สิ่งนี้เรียกว่าการมีส่วนร่วมคือการลงประชามตินะคะ ต่อมานะคะเป็นการเลือกตั้งประธานชุมชนนะคะ ก็ทุกคนมี1สิทธิ์1เสียงนะคะ ก็มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งเพื่อให้เลือกคนที่ดีนะคะ มาบริหารงานนะคะ ต่อมาการดูแลรักษาสาธารณสมบัติและก็สิ่งแวดล้อมนะคะ จากภาพแรก อันนี้ไม่ดีเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไงคะ มีการทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะคะ ดังนั้นเราเป็นสมาชิกของชุมชนนะคะ ก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบแล้วก็ดูแลนะคะ ก็คือถ้าเห็นว่ามีคนมาทิ้งขยะนะคะ ก็ควรจะเก็บขยะแล้วก็ช่วยกันตรวจตาดูแลสอดส่องนะคะ ไม่ให้มีคนมากระทำความผิด แล้วก็ช่วยกันทำความสะอาด รวมถึงรักษาสิ่งของที่เป็นสาธารณประโยชน์ ดังนี้ด้วยนะคะ เช่นถ้าไปวัดใช่ไหมคะ เราก็จะต้องไม่ไปขีดเขียนกำแพงของวัดนะคะ หรือไปปีนป่ายอาจจะทำให้ สาธารณสมบัติเหล่านี้เสียหายได้นะคะ ต่อมาบทบาทหน้าที่ของการเป็นสมาชิกในชุมชนนะคะ เรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณี ของชุมชนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูแลรักษาประเพณีเหล่านี้ไว้ก็จะมีสืบทอดไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานของเรานะคะ จากภาพแรกนะคะเป็นการ รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แสดงถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะคะ และเทศกาลลอยกระทงก็ถือว่าเป็นเทศกาลเป็นประเพณีอันดีงามนะคะ ก็คือเป็นการระลึกถึงพระคุณของแม่น้ำนะคะ หรือว่าน้ำที่เราใช้ ดื่มใช้ทานใช้อาบน้ำกันนะคะ ก็ จะได้ ระลึกถึงพระแม่คงคาแล้วก็ ไม่ทำให้แหล่งน้ำเสียหายค่ะ คำถามชวนคิดนะคะ นักเรียนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนอย่างไรบ้างนะคะ นักเรียนก็อาจจะตอบมาว่าเคารพกฎหมายจราจรนะคะ แล้วก็ไม่ส่งเสียงดังนะคะ เวลาขับรถใช่ไหม ไปรบกวนผู้อื่น รวมถึงหากมีกิจกรรมภายในหมู่บ้านนะคะ เราก็ไป ร่วมกิจกรรม เช่น อาจจะมีกิจกรรมการทำความสะอาด วัดนะคะ กิจกรรมการ เลือกตั้งนะคะ ของคนในชุมชนหรือว่า เราก็ไปดูแลไปช่วยเหลือนะคะ ให้ความร่วมมือ จากภาพนะคะ เป็นการเลือกประธานสภานักเรียนใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนมีโอกาสนักเรียนก็ควรจะไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งประธานสภานักเรียนนะคะ จากภาพนะคะก็ถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมในกิจกรรมตามกระบวนการประชาธิปไตยใช่ไหมคะ เหมือนเป็นการจำลองการเลือกตั้งของผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่การดูรายชื่อผู้รับสมัครเลือกตั้งใช่ไหมคะ แล้วก็กา ชื่อคนที่เราเลือกไป แล้วก็นำมา หย่อนใส่ในกล่องเลือกตั้งนะคะ แล้วก็ร่วมกันนับคะแนนเสียง จากสองภาพนี้นะคะ เป็นการเข้าไปมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน ดังนั้นนะคะ เราทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ และหากพบว่ามีคนอื่นที่มีการแสดงความคิดเห็นไม่เหมือนเรานะคะ เราก็จะต้องยึดถือนะคะ ยอมรับนะความคิดเห็นที่แตกต่างแล้วก็เข้ามา พูดคุยกันนะคะ
ค่ะสำหรับใบงานที่1นะคะเรื่องกระบวนการประชาธิปไตยนะคะ ตอนที่1คำชี้แจงให้นักเรียนยกตัวอย่างบทบาทหน้าที่สมาชิกในโรงเรียนและก็ชุมชนพึงปฏิบัติมา4อย่างนะคะอันนี้นะคะก็คือแนวคำตอบนะคะบทบาทหน้าที่สมาชิกในโรงเรียนและชุมชนนะคะเช่นการเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนต่างๆนะคะเช่น การเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประเพณีและวัฒนธรรมนะคะวันลอยกระทงวันสงกรานต์นะคะซึ่งแสดงความเป็นอะไรคะความกตัญญูใช่ไหมคะเราก็ควรอนุรักษ์ไว้นะคะต่อมานะคะร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะเวลาที่หมู่บ้านของเราหรือว่าชุมชนของเราต้องการความร่วมมือความร่วมแรงร่วมใจนะคะการแสดงออกถึงความคิดเห็นนะคะในด้านต่างๆเช่นอยากให้ชุมชนของเราเนี่ยมีการพัฒนาอะไรขึ้นนะคะนักเรียนก็ไปร่วมแสดงความคิดเห็นถึงแม้เราจะเห็นแตกต่างจากคนอื่นนะคะหรือคนอื่นอาจจะเห็นแตกต่างจากเรานะคะเราก็ ควรจะไปใช้สิทธิ์ของเราให้เต็มที่นะคะเพราะว่า1คนก็มี1สิทธิ์1เสียงเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายหรือว่าข้อตกลงภายในชุมชนนะคะเช่นการใช้ถนนนะคะการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะเช่นถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ก็จะต้องสวมหมวกกันน็อกมีการเสียภาษีพรบรถนะคะ หรือแม้กระทั่งการดูสัญญาณไฟจราจรนะคะการเดินทางข้ามถนนโดยผ่านทางม้าลายหรือสะพานลอยค่ะ ต่อมานะคะถ้ามีการเลือกตั้งเราควรไปใช้สิทธิ์เช่นการเลือกประธานนักเรียนนะคะถ้าเกิดว่านักเรียนอยู่ในโรงเรียนแล้ววันหนึ่งมีการเลือกตั้งประธานนักเรียนมานะคะนักเรียนก็จะต้องไปใช้สิทธิ์ของตนเองนะคะด้วยความ เต็มที่เต็มใจนะคะแล้วก็เลือกคนที่ดีนะคะให้เขามาเป็นผู้นำของเรานะคะ ต่อมาตอนที่2นะคะให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบข้อความนะคะที่เป็นกิจกรรมตามกระบวนประชาธิปไตยนะคะ ครูเห็นแล้วนะคะข้อที่1นะคะการแสดงความคิดเห็น ใน งานกลุ่มนะคะเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นไหมคะ มีนะคะ ต่อมาอันนี้ซ้ำกันนะคะเราก็วงกลมไปการเลือกซื้อสินค้าตามความ ต้องการของเรา เป็นไหมคะนักเรียน เป็นเพราะว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะคะตามความต้องการของเราโดยที่สินค้านั้นจะต้องไม่ผิดกฎหมายนะคะ การมติเห็นชอบในการทำกิจกรรมก็เป็นกระบวนการประชาธิปไตยนะคะ การเลือกหัวหน้ากลุ่ม1คน1สิทธิ์1เสียงนะคะ ก็ เป็นกระบวนการประชาธิปไตยนะคะเราสามารถเลือกใครก็ได้ให้มาเป็นผู้นำของเรา โอเคหลังจากที่นักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วนะคะก็เช็คความเรียบร้อย ให้ถี่ถ้วนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในใบงานหน้าวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ